ถ้ามาจากคลิปนี้นะคะ น้องส้มโอมีของแถมให้ฟรีอีกด้วยนะคะ รุ่นรถที่ขายดีกับชุดแต่งยอดฮิตก็คงหนีไม่พ้น XLS 4 ประตูยกสูงนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับชุดแต่งหน้าแร็พเตอร์นั่นเองค่ะ นี้เลย หน้าแร็พเตอร์ของลูกค้านะคะ ก็จะได้กระจังหน้าแบบนี้ไปเลยค่ะ มาพร้อมกับไฟ LED ด้านบน แล้วก็ในส่วนของตัวกันชนถอดของเดิมออกนะคะ แล้วก็ใส่กันชนหน้าเข้าไปใหม่ให้ จัดทำสีให้ด้วยสีเดียวกับสีตัวรถเลยนะคะ แล้วก็ตัดด้วยสีดำด้านนั่นเองค่ะเว้าตัวไฟตัดหมอกให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนของตัวไฟด้านหน้านะคะ ไฟ daylight เนี่ยอันนี้คือติดมาจากรถอยู่แล้วเนาะแล้วก็โอใส่ตัวชุดครอบไฟหน้าให้ด้วยนะคะ เป็นสีดำด้านแบบนี้เลยเนาะซุ้มล้อนะคะอันนี้ก็ติดตั้งเป็นซุ้มล้อของ Raptor เลยเรียบๆแบบนี้เลยนะคะ รถคันนี้ที่ลูกค้าเห็นเนี่ยโป่งๆสูงๆมองมุมไหนก็สวยเนี่ยอันนี้ยกให้ด้วยนะคะ 2 นิ้วเลยทั้งข้างหน้าและหลังแล้วก็ที่สำคัญค่ะ ในส่วนของแม็กและยางนะคะมีการอัปเกรดให้ใหม่หมดเลยนะคะแม็กใช้เป็นแม็กขอบ 20 เลยคันนี้ก็ออฟเซ็ตลบ 18 แล้วก็ในส่วนของยางค่ะ เป็นยาง AMP นั่นเอง ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ อันนี้ก็อาจจะเพิ่มเงินนิดนึง สเปคอยู่ที่ 305/55 นั่นเองค่ะ เป็นขอบ 20 AT ค่ะ นี่ยาง AMP AT นะคะ แต่ว่าดอกเหมือน MT เลยใช่ไหมคะโอ confirm นะคะว่าวิ่งดีมากๆ แล้วก็เงียบด้วยนะคะ ใช้ดีค่ะ แต่ว่าราคาจะสูงนิดนึงค่ะเผื่อลูกค้ายังไม่ทันสังเกตนะคะ ถ้าเป็นตัวใหม่ Euro 5 แก้มข้างแบบนี้นะคะ จะไม่มีคำว่าเทอร์โบนะคะ อยู่แล้วนี่เลยก็จะเป็นล้นๆเรียบๆแบบนี้เลย ชุดของแถมมาตรฐานนะคะ อันนี้ติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ซื้อรถกับส้มโอ อันนี้จะไม่ลืมนะคะ ลูกค้าได้เรียบร้อยแล้ว เบารองมือกันสาดติดตั้งของแท้เลยฟิล์มนะคะ เลือกได้ ตัวข้อฝาถังสติกเกอร์เนี่ยลูกค้าอยากได้คำว่า Ranger อยู่ด้านท้ายนะคะนี่ลูกค้าก็สามารถออกแบบได้เลยนะคะ อยากได้ทั้งคันหรือว่าติดเฉพาะด้านหลังก็แจ้งได้นะคะ แล้วก็นี่แหละค่ะที่สะดุดตามากๆนะคะ ผ่านไม่ได้เลยนะคะ roll bar Hamer นั่นเองค่ะ นี่มีไฟด้วยเห็นไหมคะ เป็นไฟสีแดงเนาะเป็นทรงปืนค่ะ ติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ได้เจาะตัวกระบะนะ เพราะว่ารุ่นใหม่ของเรารองรับอยู่แล้วค่ะ แล้วก็มีไฟเบรกดวงที่ 3 อยู่ด้านบนให้ด้วยนะคะ ติดตั้งข้อฝาท้ายให้เรียบร้อยแล้วเว้าโลโก้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ เพราะว่า XLS ของเรามีกล้องถอยจอดนั่นเองค่ะ เห็นไหมคะ นี่คือกันชนท้ายของ Hamer ค่ะ ลูกค้าเลือกใช้อันดับหนึ่งเลยนะคะ ถ้าเลือกเป็นหน้าเหล็กหรือว่าตัว roll bar เหล็กกันชนท้ายเหล็กต้องเลือกใช้ของ Hamer ค่ะ ห่วงนี้ไม่ใช่ติดเพื่อความสวยงามนะคะลูกค้าใช้งานจริงได้ด้วยนะคะ อันนี้ใช้งานจริงได้ และที่ลูกค้าเห็นเนี่ยที่วางอย่างเงี้ยอันนี้ก็ใช้งานจริงได้ลูกค้าสามารถไปเพิ่มตัวหัวบอลหรือว่าปากนกแก้วลากจูงได้เลยนะ ติดตั้งเพิ่มเติมได้เลยค่ะ มาพร้อมกับไฟส่องป้ายทะเบียนก็มีให้ครบค่ะ ในส่วนที่เป็นคอนโซลนะคะ ลูกค้าก็จะได้ตัวสีดำตัดกับสีเทาแลมโบแบบนี้เลยนะคะ สวยมากๆ มีหน้าจอ 10 นิ้วให้ลูกค้าด้วยพวงมาลัย power ไฟฟ้านะคะ นี่ติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้ว ตั้งแต่ตัวเริ่มต้นเลยนะ ถ้าลูกค้าท่านไหนที่ชอบสไตล์การแต่งรถแบบคันนี้เลยแคปรูปนะคะทักหาน้องส้มโอได้เลย ถ้ามาจากคลิปนี้นะคะ น้องส้มโอมีของแถมให้ฟรีอีกด้วยนะคะ ให้ลูกค้าเลือกได้ อยากรู้ไหมคะว่าเป็นอะไร ทักมาหาน้องส้มโอได้เลย